สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูแนวทางกันต่อครับคุณผู้ชมงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของนขกนะครับ หนุ่มขอนแก่น เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดนึงนะครับ อาจารย์จะมีแนวทางเป็นเลขเด่นบนล่างมาให้2ตัวครับคุณผู้ชม 16 พฤศจิกายนหวยออก 76157 นะครับ ของอาจารย์มี 7 นะครับที่ขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง งวดที่ผ่านมาครับ 1 ธันวาครับหวยออก 25882 แนวทางของอาจารย์มี 8 นะครับ ขึ้นบนแล้วก็ลงล่างครับคุณผู้ชม ดูเหมือนว่า 2 งวดที่ผ่านมา จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ งวดใหม่ครับคุณผู้ชม คือใบฝั่งทางขวามือ 16 12 6 4 เด่นบนล่าง แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ 0 กับ 3 ครับ 0 กับ 3 ตัวไหนจะมาวินคุณผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูเนาะ จะเข้าทั้งบนทั้งล่างไหมรอลุ้นกันครับ แนวทางของนขกครับ หนุ่มขอนแก่นน้องเฟ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับ วันที่ชัดเจน 16 12 64 ขอแค่คำว่าขอบคุณ ขอบคุณครับอาจารย์ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์อินทรเทวนครแนวทางของอาจารย์ก็เดินดีนะครับคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มีมา2ตัวเลยนะครับ ตรงนี้ ของอาจารย์มี 5 กับ 2 นะครับ ที่มาหวยออก 258ครับ ก็ผ่านนะครับ งวดใหม่ก็คือ 4 ตัวนี้เลยครับ 3 4 5 6 ครับคุณผู้ชม 3 4 5 6 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์อินทรเทวนครเป็นข้อมูลเด่นบนนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับ เป็นแนวทางเด่นบนมาตัว แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ก็เดินดีเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2นะครับ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็1กับ2เนาะหวยออก258ครับ ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้า1นะครับคุณผู้ชม งวดใหม่นี้อาจารย์ให้แนวทางมาที่3กับ4ครับ3กับ4เป็นข้อมูลเด่นบนนะครับ ตามนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดวันชัย ใบนี้ก็เป็นข้อมูลเด่นบนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม 16 12 64 อาจารย์จะมีเลขเด่นบนมาให้4ตัวครับ มี 8 0 2 3 ครับทุกท่าน 8 0 2 3 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์วันชัย ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็มารับไปนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางแอดแจมครับ รัฐบาลปักหลักเด่นบนระยะยาว 3 ปีครับคุณผู้ชม แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์จะอยู่ด้านล่างนะครับ 901 ครับทุกท่าน 901 ตามนี้ครับปักหลักเด่นบนระยะยาวปี3 ปีครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับแอดหนุ่มเชียงใหม่หรือว่าพี่หนุ่มเชียงใหม่ อาจารย์จะมีเลขเด่น VIP มาให้1ตัวนะครับ สถิติอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชม มีเข้ามีหลุดครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปเนาะอาจารย์ให้มาที่7นะครับ ปรากฏว่าหวยออก25882ไม่มีนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ 16 ธันวาคม64ครับ อาจารย์ให้มาที่7ครับคุณผู้ชม7 7จะกลับมาเดินต่อไหมเราลุ้นกันครับ ที่ผ่านมา7มาแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่างวดที่ผ่านมาไม่มีเนาะก็เลยหลุดนะครับ งวดใหม่ก็ตามนี้นะครับ 16 ธันวาคม64สั่งล็อกบนล่างครับคุณผู้ชม ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนของแอดชายกูลครับ อาจารย์มีเลขวิ่งให้2ตัว 4 กับ 5 ครับคุณผู้ชม 4 กับ 5 ตามนี้ครับงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ผมก็เลยไม่มีสถิติเนาะ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดแทนครับคุณผู้ชมอาจารย์จะมีเลขวิ่งบนล่างไม่2ตัวครับ สถิติก็เข้ามาเพียบเลยครับคุณผู้ชม ถ้าชอบก็ไล่เรียงอย่างนี้นะครับ ด้านล่าง4งวดแล้วก็ขึ้นบนนะครับ แถวนี้ก็อย่างนี้เนาะ งวดที่ผ่านมาครับ แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ เลขวิ่งของอาจารย์มี5ครับที่อยู่บนครับ ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ1กับ7หวยออก761ก็จะประมาณนี้ครับ งวดใหม่คือใบนี้16 ธันวาคม64ครับ เลขเด่นของอาจารย์ก็1กับ5ครับคุณผู้ชมตัวเดิมครับ ดูเหมือนว่า1กับ5เลขวิ่งเลขเด่นบน มีหลายอาจารย์มากนะครับที่ให้1กับ5หรือว่าหวยจะออกใกล้ๆตัวเดิมครับคุณผู้ชมครับ ก็ไม่แน่เนาะ ถ้าชอบก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับ ใบเต็มก็คือใบนี้วันที่ชัดเจนครับ 16 ธค 64 แอดแทน วิ่งบนล่างครับ1กับ5 ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ซุ้มกอกิติด้านบนครับตัวเลขตัวหนังสือสีแดงเลยอาจารย์บอกว่าขอโทษลายมือไม่สวย ไม่เป็นไรครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาจะเป็นเลขเด่นบนนะครับคุณผู้ชม สูตรนี้ สูตรของอาจารย์ทำได้789ครับ789งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี2นะครับที่มาหวยออก258ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสูตรแรกผ่านไป อีกใบครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ อาจารย์ก็มีเลขเด่นมาให้3ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี5นะครับที่เข้าครับคุณผู้ชม ตรงนี้ครับ งวดใหม่ก็4 5 6นะครับสูตรของอาจารย์ทำได้ตามนี้เลยครับ ด้านล่างอาจารย์ก็เขียนบอกอีกแล้วนะครับบอกว่าลายมือบ่งามเด้อเบิงได้กับพ่อเนาะอาจารย์ว่าแบบนี้เนาะ ขอขอบพระคุณแนวทางอาจารย์มากๆนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางแอดตาครับเป็นข้อมูลหลักร้อยแนวทางของอาจารย์ที่ผมลงให้ครับก็จะเดินยาวมาจนถึง งวดที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมปรากฏว่าหลุดไปครับก็คือใบนี้ หวยออก25882ของอาจารย์ไม่มี2นะครับแต่ว่าแนวทางของอาจารย์มี5กับ8ติดมาด้วยเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับหลุดไป งวดใหม่ก็คือใบสีดำ ใบฝั่งทางขวามือนะครับคุณผู้ชม16 12 64แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็2450นะครับอาจารย์บอกว่าขอตัดออก8นะครับดับร้อยอาจารย์ว่างั้น ตามนี้ครับงวดใหม่พร้อมกับสถิติ ไม่ทราบว่าอาจารย์จะเปลี่ยนสูตรหรือเปล่าเนาะดูไปก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับแนวทางร้อยบน2450มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เอทัศน์กันบ้าง แนวทางของอาจารย์ก็กลับมาเดินต่อแล้วนะครับหลังจากที่หลักร้อยของอาจารย์หลุดไปงวดก่อนหน้านั้น งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็มี2นะครับหวยออก258งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับคุณผู้ชม16 ธค64เลขเด่นของอาจารย์ก็125689นะครับ125689ตามนี้ครับแนวทางหลักร้อย ของอาจารย์เอทัศน์ครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้วันที่ชัดเจน16 ธค64เอาหลักร้อยไปแล้วก็เอาข้อมูลสนบนของอาจารย์ไปด้วยครับ ใบนี้ก็เดินดีนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่างวดที่ผ่านมาหลุดครับใบนี้นะครับหลุดไปสถิติเข้ามาเพียบเลยครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับคุณผู้ชม 16 ธค 64 10 หน่วยบนเลขเด่นของอาจารย์ก็ 2 3 4 9 นะครับ 2 3 4 9 ตามนี้ครับแนวทางสอนอบนของอาจารย์เอทัศ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับ 2 3 4 9 16 ธันวา จากแนวทางของอาจารย์เอทัศมาดูแนวทางของอาจารย์คนโคราชกันบ้างครับเจ้านี้เข้ามาเพียบเลยครับคุณผู้ชม ไล่เรียงกันดูอย่างนี้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้า 5 ตรงนี้นะครับหวยออก 258 งวดใหม่ก็ใบนี้เลยครับ 16 12 64แนวทาง 10 หน่วยบนของอาจารย์ 3 4 5 6 นะครับสูตรของอาจารย์ทำได้ 3 4 5 6 เรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับ 3 4 5 6 ชัดเจนวันที่ชัดเจนครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดยืนกันบ้างครับ 10 บนคู่คี่ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 5 นะครับคุณผู้ชม หวยออก 258 ครับ ตรงนี้ครับงวดใหม่ก็แถวด้านล่างสุดครับ แนวทางของอาจารย์ที่ทำได้ก็ 680247 ครับคุณผู้ชม 680247 รอครับตามนี้ครับ แนวทาง 10 หน่วยบนคู่คี่ออกขออภัยครับ 10 บนคู่คี่ของแอดยืน ไปต่อครับถัดมา จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมหมาย @K13 ใครรอมารับไปนะครับ 10 หน่วยบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าอยู่นะครับคุณผู้ชมใบฝั่งทางซ้าย หลัก 10 ของอาจารย์ก็มี 5 นะครับหลักหน่วยของอาจารย์ก็มี 8 ครับ จับมัดรวมกันแล้วก็ได้ 58 ตรงนี้ งวดใหม่ก็คือในส่วนใบด้านหลังนี้เลยนะครับ เรามาดูแนวทางของอาจารย์กันสูตรหลัก 10 ของอาจารย์ทำได้ 2 3 4 5 0 นะครับคุณผู้ชมหลักหน่วยของอาจารย์ทำได้ 9 3 5 6 7 8 ครับ 9 3 5 6 7 8 แต้มสอนอของอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับใครรอแต้มก็เอาใบนี้ไปก็ได้ครับผม แต้มของอาจารย์ก็ 3 4 5 7 8 ครับคุณผู้ชม 3 4 5 7 8 ด้านล่างครับจะเป็นแนวทางจับรวมทั้งหมดแล้วนะครับรวมทั้งแต้มเด่นด้วยเนาะ ตรงนี้ครับ ได้ทั้งหมด 6 ชุดบนครับมี 03 04 05 07 49 แล้วก็ 43 ครับ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของ @K13 ใครรอมารับไปครับ ใบเต็มๆก็จะเป็นใบนี้ครับคุณผู้ชม ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีนะครับหรือว่า BNY นั่นเอง เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์ใครรอก็มารับไปเช่นกันนะครับแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อแล้วนะครับคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์มี 82 นะครับที่เข้าตรงนี้ หลังจากก่อนหน้านั้นของอาจารย์หลุดไปนะครับเข้าแค่ตำแหน่งหลักร้อยที่เป็นเลข 7 ครับ งวดใหม่ก็คือ ใบด้านบนนะครับใบนี้เลย 16 12 64 เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้วันที่ชัดเจนครับคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์จะมีดังนี้ครับ มี 516171 แล้วก็ 526272 ครับแถวด้านล่างสุด 536373 ตามนี้ครับแนวทางของทรัพย์เศรษฐี BNY 16 12 64 ใครรอมารับไปครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอสตางครับคุณผู้ชมเป็นข้อมูลบนแอนคู่โต๊ด สถิติของอาจารย์เข้ามา 3 งวดแล้วนะครับผมลงให้ทั้งหมดเลยเนาะ เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดนึงครับ1พฤศจิกาครับหวยออก03795ของอาจารย์มี70เข้าคู่ทางแล้วก็73เข้าคู่ท้ายนะครับ ถัดมาอีกครับก็คืองวดวันที่16พฤศจิกายนของอาจารย์เข้า71นะครับตรงนี้คู่ทาง ชุด3ตัวของอาจารย์จะเฉียดไปทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม จนมาถึงงวดล่าสุดครับ25882ชุดของอาจารย์เข้า25ตรงนี้เข้าคู่หน้านะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์ก็เฉียดนะครับของอาจารย์มี725ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ3งวดหลังสุด งวดใหม่ก็ใบนี้เลยครับคุณผู้ชม16 12 64บนแอนคู่โต๊ดเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้2ตัวบนคู่โต๊ดจะอยู่ด้านบนนะครับตรงนี้ มี471 47 41 48 42 71 78 72 18 12แล้วก็82นะครับ ตัวสีเขียวครับจะเป็นข้อมูลชุด3ตัวครับคุณผู้ชม417 478 472 476 418 482แล้วก็486ห้อยท้ายมา1ชุดครับ รวมทั้งหมดก็7ชุดเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของแอสตางใครรอมารับไปครับคุณผู้ชมครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์คนคอหวยนะครับเป็นข้อมูลวิ่งตัวเดียวล่าง แนวทางงวดก่อนของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับเป็นข้อมูลล่างตัวเดียวของอาจารย์เนาะ อาจารย์ให้มาที่6นะครับวิ่งล่างงวดใหม่อาจารย์ให้มาที่6นะครับสำหรับคนที่ชอบวิ่ง ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลของปั้นแปะนะครับคุณผู้ชม อาจารย์จะมีแนวทางเลขเด่นล่างมาให้ตัวเดียวนะครับงวดใหม่ สูตรของอาจารย์ทำได้ที่9ตัวเดียวครับอาจารย์จับ6มาใส่เนาะ จะมาไหมรอลุ้นกันครับอาจารย์บอกว่า ถ้าสูตรยังไม่หลุดนะครับก็จะได้ตามที่เห็นเลยเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ถ้าชอบก็ลองนำไปพิจารณาดู ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ